เข่ามันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยนะมันจะร้อนอยู่ตลอดเวลาในหัวเข่าเราเนี่ยถ้านั่งพื้นลงไปเนี่ยพี่รักต้องตีโค้งแล้วก็สี่ขาคือกระไดต้องแบบยึดขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็โหนขึ้น
อ่า
ลูกบ่ได้แล้ว ลูกค้าเด็กเล็กเด็กน้อยมาให้มันดึงนี่แล้วเนี่ยดึงตนดึงโตดึงขานี่แล้วให้สู้ขึ้นนะมันทั้งยังบ่ไหว
เดินไม่ได้ปวดมากเลยอ่ะปวดมากที่เดินไม่ได้เลย
อืม
คุกเข่าทำวัดคุกเข่าขัดสมาธิพับเพียบไม่ได้เลยปวดมากและเดินบิณฑบาตก็ขยกขยกขยกไป
อืม
ปวดข้างหลังเนี่ยปวดสันหลังเนี่ยปวดมากเลยโอ้หาหมอมานวดบางทีก็
อ่า
ร้อนหมดเลยเวลามันปวดมันร้อนมาถึงก้านคอเนี่ยนะ
หัวเข่าเสื่อมปวดบ้างเป็นครั้งคราวแต่ตึงเวลายกขาเหมือนหนักๆอ่ะยกไม่ขึ้นเดินตัวเอียงค่ะ
ขา อ๋อ
ขาลากๆเดินอย่างนั้นแต่ต้องทานยาแก้ปวดบางครั้งอ่ะ
ว่า
ปวดหัวไหล่ปวดเกี่ยวกับสะบัก เหมือนจะเส้นจมข้างนี้จะหนักแล้วก็คือคือมันจะลามหลังสองข้างประเภทหัวไหล่
อืม อ่า
เหยียดแขนนี่รู้สึกว่าปวด
ปวดมากทรมานโอ้โหน้ำตาไหลเลยนะ ปวดปวดเข้าไปในกระดูกในหัวเข่าเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะแก้มันจะไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้จะทำยังไงนอนพลิกไปพลิกมากลางคืนก็นอนปวด
อืมครับ อืมครับ
กลางคืนก็นอนไม่ได้นะนอนไม่ได้ปวดกลางวันก็ปวดอู้จะทำยังไง
อืม อืมครับ
ทำไงดีโอ้
ทรมานจนให้พูดแล้ว ผู้ใดมาซื้อของก็อย่างอารมณ์ก็บ่ดีแล้วมันปวดเนาะ ย่างขายผู้ใดผู้ใดอยากได้ขายเอาเองเลยวางสิ
อืม
พยายามหายาเอ่ยบีบเส้นเอ่ยอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ดีขึ้น
เป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ดีขึ้นเป็นอันดับ
ตอนนี้ก็ไม่ปวดแล้ว
ตอนนี้หลังจากที่ผมทานไปชุดครั้งล่าสุดไปนี่ก็ไม่เป็นไรนะ
กินครั้งแรกเริ่มแรกกินซองนึงมันก็ดีสองสองไปมันก็เซาปวดไปเรื่อยๆนะกินสองสามลูกพูดเลยค่ะเนี่ยแต่ไปหาหมอก็หมดหลายหมื่นยุ่มบ่เซา
ทานดีบูนแล้วคือว่าหายหายเลยมันหายเลยอ่ะ
อืม
มันไม่มีกระสอบกระแสอะไรเนี่ยทานไปแล้วก็มันก็หายหายปวดหายเจ็บหายปวดไปเลยเราทานทานมันหายไปเลยมันไม่มีการคืนจะนอนจะปวดแล้วว่าต่อไปหมดฤทธิ์ยาจะปวดไม่ปวดเลยนะ
ครับ
พี่รักจะสั่งทีละ
อ่า
สิบห้าวัน
ครับ
ครึ่งเดือนเฮ้ยรู้สึกมันเบาเว้ย
ครับ
ที่เซตหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเซตมันมีสามกล่องสิบห้าซองเนาะ
ใช่ ใช่ สิบห้าวัน ครับ
เออ
อ่า
แล้วพี่รักขึ้นกระไดไปนอนข้างบนเนี่ยพี่รักก็เฮ้ยไม่ต้องโหนมากแล้วว่ะแล้วนั่งห้องน้ำนะตอนแรกๆนะมันต้อง
อ่า คือคือตั้งแต่เซตแรกสามกล่องสิบห้าวันนี่ก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นเลย
ใช่ ใช่ใช่ เริ่ม เริ่มแล้วเออเริ่มเริ่มจะแบบเฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ครับ
มันก็ไม่นะมันแต่ว่าอีอันก๊อบแก๊บไม่ใช่ว่าหายเลยนะยังยังไม่หายนะก๊อบแก๊บตรงเนี้ย
ครับ
แต่ว่ารู้สึกมันเบาๆตัวเองอะยกขาตอนแรกนอนนะเวลานอนมันมันเหมือนขาที่เป็นมันเหมือนยืดขาไม่ได้อะ
อ่า อ่า ครับ อืมครับ
มันจะไม่ตรงเป๊ะเลยนะมันจะงองอมันจะมันตึงอะ
อืม ครับ
แล้วงับงับเข่าไม่ได้เว้ย
ครับ
งับงับลงไม่ได้อะ
ครับ
นั่งขัดสมาธิอะไรไม่ได้ตอนนี้มันเริ่มได้แล้วไง
อืมครับ
ตอนนี้นั่งพับเพียบแล้วขัดสมาธิอยู่ที่พื้นได้แล้ว
ครับ
ถ้าเราหายก็ดีกว่าเราไปผ่าเข่านะ
ไม่แพงครับถ้าทำให้สุขภาพเราดีขึ้นเราสามารถไปทำงานทำอะไรกิจกรรมอะไรได้
ถือว่าคุ้มค่านะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเวลามันปวดขึ้นมามันทรมานมาก
ครับ
การทำงานก็ทำลำบากไอ้ค่ายาแค่นี้เนี่ยมันไม่แพงหรอกผมถือว่ามันไม่แพงนะ
ครับ ไม่แพง
พอเราทานไปแล้วเราหายจากอาการนั้นเนี่ยโอ้โหมัน
ครับ
ถือว่าโชคดีนะคนบางคนที่ผมบอกเขาเนี่ยให้ทานเนี่ยบางคนเขาเขาต่อต้านนะ เขาเหมือนเขาต่อต้านว่า
อืมครับ
อะไรมันเป็นสินค้าอะไรไม่รู้อย่าเพิ่งไปกินอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเราได้พิสูจน์กับตัวเราเองแล้วว่า
ใช่ครับ
เนี่ย
ครับ
มันช่วยเราได้จริงเพราะฉะนั้นมันไม่แพงถือว่าใครที่เป็นเกี่ยวกับเส้นเกี่ยวกับ เส้นเอ็นปวด สันหลังเนี่ย ถ้าได้มาทานแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขา โชคดีแหละ
โอ้คุ้มคุ้ม
ครับ
ไปหาหมอก็หมดเป็นพันสองพันคือกันมันหนักบ่เซา
เออ
มีแต่ที่พาอย่างเดียวหมอ
เออครับ
เส้นนะว่าขาดติดที่ผ้าเส้นออก
อืม
ถ้าผ้าเส้นออกนะมันที่ไปย่างยังไงได้ล่ะมันที่เอาเส้นอย่างเขาออกนี่มันบอกคุณหมอก็ได้
อืม อืมครับ
ก็เลยมาเปลี่ยนใจกินดีบุญนี่แล้วเนี่ย
อืม
มันก็เลยย่างได้เนี่ยหมดกินหมดสามซองเนี่ย
อืม
มันเซาเนี่ย
อืมครับ
เซาจนย่างได้เนี่ยบ่แพงเลยสำหรับสันน่ะ
เออครับ
มันเซาเด้
เออกินแล้วมันหายนะครับเออ
มันหาย
สุขภาพตอนนี้เนี่ย
จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง
มันก็แข็งแรงแล้วกินยาเนี่ยมันก็ย่างได้แล้วแหละเนี่ยมันบ่ได้หาไม่หาอย่างคือเขาเลยลูกได้สบายเลยได้ย่างเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยย่างได้ยุ่นเนี่ย
ครับ
แขนก็ไปได้ไหนก็มาได้แต่มันแต่แต่ก่อนมันได้บ่ได้ ลูกก็บ่ได้แล้วถกขาก็บ่คืน
เออ อ๋อครับ
พอกินตอนนี้มาถกขาคืนเนี่ย
เออครับ
ที่บุญสองเนี่ย
ครับ
กินเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพอได้เจ็บพอได้ปวดนะ
อืมครับ ทำงานได้ปกติ
ทำงานได้ปกติไปให้ไปนาก็ได้เลี้ยงลูกหมูลูกยังออกได้หมด
โอ้ยครับสุดยอดเลยคุณแม่เออ นี่สุขภาพแข็งแรงแล้วถือว่าสุขภาพดี
จ้า แม่นดีแต่กี้แต่ยังบ่ได้ดอก
กลับ มาขายของขายอะไรได้แล้ว
กลับมาขายของได้คือเก่า
อืมครับ
ย่างไปปั๊มไปปั๊มน้ำมันก็ไปได้แต่ก่อนไปบ่เถิงนะปั๊มน้ำมันเนี่ย
อืม เออครับ
ไปบ่เถิง
เออ
มันย่างบ่ไหวขามันถกบ่ไหว
ครับ
มาเข้ามันปวด
เออประมาณสิบยี่สิบเก้า <laughs> นะครับคุณแม่บอกเมื่อก่อนนี่คือเดินไปไม่ถึงเลย
แม่นบ่ถึงเลยต้องใส่ไม้
อืม ครับ
ใส่ไม้แล้วก็จับผู้ใดมันเนี่ยก็ให้เขาสู้ไป เฟียเข้าไปนะมันหน่อยภาคอีสานเขาเฟียกันไปนะ
อืม อืม อืมพยุงพยุง
พยุงไป
ครับ
บัดนี้บ่ได้พยุงเราย่างไปเลยแล้วปั้นน้ำมันให้ลูกค้านะ
อืมครับเออ
คือเอาอย่างเดียวว่าทานแล้วดีขึ้น
อ่า
จบ
พี่รักเดินได้ตรงดี
ครับ
คือตอบโจทย์เราได้ครับ
ครับ
นี่ไม่ใช่ว่ามานั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ดูเนี่ย
เขาเห็นเราตั้งแต่ที่เดิน
อ่าครับ
อืม
ตั้งแต่เขาเดินลำบากจนทานจนผมแนะนำให้ทานดีบูนแล้วก็
อืม
ทุกวันนี้เขาก็ดีขึ้น
อืม
ก็ดีใจก็คือว่า จะได้ออกรอบด้วยกัน ไปไหนก็ได้ไปด้วยกัน
อ่าครับ
เท่าที่เห็นก็เท่าที่อยู่ด้วยกันแล้วสัมผัสก็ทรมานแทนเหมือนกันครับ
อ่าครับ
แต่ทุกวันนี้ทานแล้วดีขึ้นครับ
จะนั่งจะนอน
ครับมี
ทานแล้วดีขึ้นจริงๆ
กินแล้วมันก็
อืม
นะมันมันเห็นผลเราก็เออ
คือเราแนะนำเขาไปแล้วว่าเขากินแล้วมันดี
ดี
ตัวนี้ตัวแคปซูลครับ
ใช่ตัวแคปซูลอันนี้ตัวนี้พี่กินอันนี้นี่
ตัวตัว พี่หนูรักทานตัวผงเนาะอ่า
ใช่ ผงมันเข้มข้นไงใช่พี่รักทานตัวนี้แหละ
ครับใช่ครับ
ก็ยังไม่อยากให้เขาเปลี่ยนเป็นแคปซูลเท่าไหร่
ตอนแรกตอนแรกพี่รักว่าเฮ้ยคล่องชั่วแล้วเว้ยดีขึ้นแล้วกินตัวนี้ดีกว่าพี่แดงบอกอย่าพึ่งเอาให้มันดี
อืม
เพราะว่ากินแล้ว
จริงๆ
อ๋อครับ
เออ
ผมก็บอกผมก็ถ้าเขากินแล้วดีขึ้นผมก็มั่นใจว่า
อือฮึ
ควรจะกินตัวที่ว่าเป็นที่ว่า
เข้มข้น
ครับ
เข้มข้นไปก่อน
ครับ
อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี ให้หายเหมือนป้าเล็ก อยากให้หาย เพราะโรคปวดนี่โรคทรมานมาก อ่าก็แล้วแต่เขาจะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึงอันนั้นกันเรื่องของเขานะ
ครับ
กรรมใครกรรมมันแล้วกัน
ครับถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือหรือคนที่ดูรายการได้เห็นนี้แล้วเคยรักษาอย่างอื่นเคยกินยาอย่างอื่นไม่ดีขึ้นก็ลองดูนะครับเพราะว่าราคาก็ถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ต่างมากมายครับ ส่วนตัวนี้กินนี่สามวันก็ออกอาการว่าเออเห็นผล
อ่าเห็นผลนะครับสามวันเห็นผล
ครับ ใช่ครับ
ครับ
อาการเบาขึ้นจากที่ว่ายืดแขนแทบจะไม่ออกหอไหลเออเบาโล่งโล่งขึ้น
อ่า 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 ครับ
นอนหลับดีขึ้นกว่าเก่า
บางคนอาจจะคิดว่า จ้างให้พูดเกี่ยวกับเรื่องสินค้าหรืออะไรเงี้ยนะแต่ผมกล้าพูดด้วยความสัตย์จริงนะในนามของ ป่าเกื้อซึ่งใครก็รู้จักเยอะนะผมจัดหมอรำมาหลายปีด้วยท่านที่มีอาการเหมือนที่ผมเคยเป็นมาแล้วเนี่ยนะผมเนี่ยปวดหลังมากเลยล่ะ
ครับ
แล้วก็ทานมาสินค้ามาหลายตัวจนกระทั่งมาพบดีบูนเนี่ยซึ่งก็ไม่ได้มั่นใจหรอกตอนแรกอะพอสั่งมาแล้วหรอกพอทานแล้วหรอกถึงได้รู้ว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่ดีมากผมขอให้เชื่อเถอะว่าที่ผมพูดไปนี้ผมไม่ได้รับจ้างพูดนะพูดเพื่อถ้าคุณได้ทานไปแล้วเนี่ยคุณหายมันก็เป็นบุญกับผมด้วยนะ
อืมครับ
นะผมไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับตัวนี้ดีจริงๆครับ
ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยแบบที่คุณสมรักเป็นทานเถอะครับไม่ผิดหวังครับ
หมายถึง ถ้าใครไม่อยากเข้าโรงพยาบาลก็ลองยาอย่างนี้ก่อน
ครับไม่ไม่ต้องไปผ่า
<laughs> ใช่ไม่ต้องไปผ่าใช่
ไม่ผ่าโอ้ไม่ผ่าไม่ต้องมา
ครับ
ไม่อยากผ่าไม่อยาก
นั่งพักฟื้นไป
สุ
ผ่า
ไหนก็ไป
สุขภาพดีหรือไม่อยู่ที่ตัว
ใช่
ตัวเรา
เรา
ใช่ฮะ
นะใช
ดูแลตัวเอง่ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
แล้วเราต้องลองรักตัวเราดิคนเราถ้าเกิดเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยใครจะมาดูแลเราได้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
อาตมาไม่ได้โกหกพูดตรงๆว่าอาตมาทานแล้วก็คือว่ามันหายจริงๆแต่ต้องใช้เวลาหน่อยถ้าเป็นหลายปีถ้าเป็นน้อยน้อยก็ก็หายไว ถ้าเป็นนานก็นานหน่อยแต่มันหายจริงๆโยมลองทานดูได้นะ ลองหาซื้อทานได้อาตมาได้กับตัวแล้วเนี่ย อาตมาไม่ได้มุสาไม่ได้โกหกนี่พูดเรื่องจริง เป็นจริงหายจริง แล้วรักษาจริง <laughs> โยมก็มาลองดูนะลองทานดูลองซื้อทานดู
ครับ
อืมมีอะไรจะมาถามอาตมาก็ได้อาตมามีของที่ใช้ที่ทานแล้วอ่ะให้ดูมันหายจริง
สาธุ
เป็นกระดูกทับเส้นปวดปวดทุกขงหัวเข่าเนี่ยหายโยมลองมาทานดูได้ อาตมาลองทานแล้วหายจ้ะ